มาเด้อจ้ากินข้าว ปลาทูหอมต้มไข่ ตำแตง แบตจะหมดแล้ว มันเตือน กินก่อนก่อนแบตหมด นั่งดูเน็ตจนเพลิน จนแบตจะหมด ม่วนเนาะ เขาเรียกว่าโลกออนไลน์ดูดชีวิต <laughs> พอรู้สึกตัวก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง มาเด้อจ้ากินข้าว แซ่บๆ